สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจสี่สหายนะคะ วันนี้ก็เอ่อมาดูการแชร์มุมมองเหมือนเดิมนะคะ แชร์มุมมองคู่ทองคำประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ โอเค ภาพเรามาเริ่มกันที่ month เลยละกันนะคะ ใน time frame month ทิศทางกราฟยังคงเป็นทิศทางของการปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ ยังคง support แบบห่างๆนะคะ แล้วก็ยังไม่เกิดการสัญญาณการกลับตัวนะคะ แล้วก็พอมาดูใน time frame week เหมือนเดิมนะคะ week อาทิตย์ที่แล้วเป็นยังไงบ้าง ปิดแท่งเขียวด้านบนให้เรานะคะ ภาพโดยรวมทิศทางยังคงเป็นทิศทางของการปรับตัวขึ้นต่อนะคะ แล้วก็ อี เอ็ม เอ ยังคง support นะ แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเช่นกัน ใน time frame week นะคะ มีภาพบอกประมาณนี้ แล้วก็อีกหนึ่งภาพที่บอกเราก็คือว่าใน time frame week เนี่ย ราคาเขามีการพักตัวเล็กๆ ตรงนี้นะคะ สองชุดเห็นไหมปึ๊บสองชุด อ่ะ อันนี้ดูว่าใหญ่กว่านะคะ พักตัวเล็กๆ สองชุด มีโอกาสที่อาจจะเกิดการพักตัวเล็กๆ แล้วค่อยไปต่อก็ได้นะคะ อันนี้คือภาพของ time frame week นะ ต่อมาเรามาดูที่ time frame day ค่ะ ในภาพของ time frame day นะคะ เราจะเห็นว่าทิศทางของกราฟเนี่ยยังคงเป็นทิศทางของการเป็นขาขึ้นเช่นกัน ราคายังห่างกับ อี เอ็ม เอ อยู่นะคะ แต่เราจะเห็นได้ว่าใน time frame day เนี่ย ถ้าเราจับสวิงล่าสุดชุดนี้ เราจะเห็นว่า day เกิดสัญญาณ classic divergence นะ นี่ เกิดสัญญาณ classic divergence ตรงจุดนี้นะคะ มีโอกาสเช่นกันที่ราคาชุดนี้นะคะ อาจจะจบได้ไหมชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อย drop ลงไปดูใน สี่ ชั่วโมงนะ แต่ว่าตอนนี้ภาพของ day คือทิศทางนะคะ เกิดสัญญาณ classic di แต่ว่าทิศทางเนี่ยนะ พักตัว สอง ครั้ง การพักตัวอาจจะ สอง หรือ สาม ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูเหตุสนับสนุนใน สี่ ชั่วโมงกันว่าเจ้าก้อนนี้เนี่ยจะเป็นการไปต่อเลยหรือว่าจะลงมาพักตัวเท่ากับก้อนด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วถึงจะเป็นทิศทางของการไปต่อได้อะภาพ day เป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรา drop มาที่ สี่ ชั่วโมง พอ drop มาที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าชุดการเคลื่อนที่ชุดนี้นะคะ ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปของวันศุกร์หรือไม่ก็วันพุธนะคะ เราได้มีการอธิบายนะคะ ถึงการเดินทางของชุดนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาดูชุดปัจจุบันกัน ใน สี่ ชั่วโมงนะคะ ภาพที่เห็นอย่างชัดเจนเลยก็คือว่าอย่างที่หนึ่งนะคะ อี เอ็ม เอ เกิดการตัดกลางนะ บ่งบอกได้ว่าราคานะคะมีโอกาสเป็นชุดของการ sideway ได้นั่นเอง เพราะว่า สี่ ชั่วโมงชุดปัจจุบันที่เราจับได้ชุดนี้นะคะ เกิดสัญญาณ Classic Divergence นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นปลายเทรนได้นะ เกิดสัญญาณ Classic Di และด้านล่างเองก็เกิดสัญญาณ bullish hidden div ที่บ่งบอกว่าราคามีโอกาสไปต่อตามทิศทางเดิมได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้างบนก็ไดข้างล่างก็ฮิตนะคะ ภาพอย่างนี้บ่งบอกได้ว่าราคาเข้าสู่ก้อนของการ sideway นะคะ โดยเราจะมีกรอบของ สี่ ชั่วโมงอยู่นะ ซึ่งก็เป็นกรอบเดิมกรอบเดียวกับเมื่อวันศุกร์นั่นเองนะคะ ก็คือแนวรับแนวต้านอยู่ในกรอบนี้ ถ้าราคายังไม่สามารถทะลุรับต้าน area นี้ได้นะคะ ก็จะเป็นภาพของการ sideway อยู่ในกรอบกรอบนี้นี่แหละนะ โอเค ทีนี้ภาพ sideway ตรงนี้เป็นอะไรได้บ้าง อันนี้เอ่อเราไปดูทิศทางเอ่อมุมมองโดยรวมแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะดูการพักตัวทั้งหมดเนี่ย น่าจะใช้ระยะเวลามาก อ่ะ เป็นกรอบ supply นะคะ ปัจจุบัน สี่ ชั่วโมงเนี่ย ราคา sideway แล้ว หนึ่ง ชั่วโมงล่ะคะ บอกอะไรกับเราบ้าง อ่า หนึ่ง ชั่วโมง sideway เหมือนกันนะคะ โดยที่ อี เอ็ม เอ ไปทิศทางของการเริ่มกดราคาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงชุดนี้ ถ้าราคานะคะ ถ้าราคาเขาไม่สามารถผ่านเจ้าตัว อี เอ็ม เอ นะ อี เอ็ม เอ กดเอาไว้ตรงนี้ได้นะคะ อย่างนี้ โดยที่ถ้าเรา drop ลงไปสัก เอ็ม สิบห้า ละกันนะคะ เราจะเห็นว่า เอ็ม สิบห้า ชุดนี้เนี่ย เขาปรับตัวลงมานะ ปึ๊บ ใช่ไหมคะ ชึบ ถ้าจะลงนะคะ ชุดนี้ต้องไม่ผ่าน เห็นไหม และชุดที่ปรับตัวขึ้นมาก็เกิดสัญญาณ ฮิตไหมเนาะ ฮิตไหมเนาะ ชุดนี้ไม่ฮิตนะคะ เป็นการ hidden กับชุดแค่ชุดสวิงนี้เท่านั้นนะคะ เป็นการฮิตกับชุดสวิงกรอบนี้เท่านั้น นี่ โอเค นะ ถ้าราคาไม่สามารถชนะไอ้เจ้า supply ชุดนี้ขึ้นไปได้นะคะ เกิดสัญญาณ bull hit มีโอกาสนะที่ราคานะคะจะปรับตัวลงต่อนะ ลงมาแบบนี้ ฟึบ ซึ่งการปรับตัวลงมาชุดนี้นะคะ เหมือนเดิม ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเกิดแนวรับชุดใหม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเขาไม่สามารถผ่านแนวรับชุดนี้ไปได้ ราคาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway กรอบนี้อยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ โอเค สอง นะคะ อันนี้คือภาพที่หนึ่งนะคะ โดยที่เหตุสนับสนุนของภาพนี้ก็คือว่า สี่ ชั่วโมงเป็น sideway หนึ่ง ชั่วโมงเป็น sideway แบบที่ อี เอ็ม เอ ยังคงกดราคาอยู่นะคะ และในทุกๆ time frame ก็ยังคงกดราคาอยู่เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้เรามองได้ว่าชุดนี้มีโอกาสที่ถ้าราคาไม่สามารถชนะแนวรับ เอ้ย แนวต้านชุดนี้ไปได้นะคะ ราคามีโอกาสปรับตัวลงมาต่อได้นะคะ โดยที่ถ้าจะปรับตัวลงไปเลยแบบภาพใหญ่หลุดปุ๊บตรงนี้นะคะ ก็มีโอก เอ่อ ต้องหลุดแนวรับสีส้มก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราโฟกัสกันในกรอบของการ sideway นะคะ ถ้าราคาไม่สามารถชนะแนวต้านนี้ไปได้ราคามีโอกาสลงมาอีกสวิงหนึ่งนะคะ แล้วทั้งหมดภาพทั้งหมดถ้ายังไม่ผ่านแนวรับเดิม ก็มีโอกาสจะเป็น sideway ใหญ่ๆ ก็คือมีโอกาสปรับตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันนะ โอเค อันนี้คือ ภาพของวันนี้โดยประมาณนะคะ ประมาณนะ โอเค ถ้าไม่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราโฟกัสกันตรงนี้ก่อน มีโอกาสกลับมาตรงนี้ได้ อ่ะโอเค ทีนี้แล้วถ้าราคามีแรงล่ะ นี่ขอขยับนะคะ เดี๋ยววาดใหม่ดีกว่า วาดให้เป็นเซตเดียวกัน โอเค ภาพที่หนึ่ง ราคานะคะ เมื่อเช้ามีแบบเปิด gap ลงมาด้วยนะคะ พักตัวเทตัวลงมานะคะ มีแรง buy กลับขึ้นไปแบบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ถ้าไม่สามารถชนะแนวต้านตรงนี้ไปได้ มีโอกาสปรับกลับลงมาอีกหนึ่งสวิงนะคะ แล้วถ้าไม่ชนะแนวรับนี้ไปได้ มีโอกาสปรับกลับขึ้นมาตรงนี้ได้เช่นกัน นี่คือภาพของการ sideway นะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สองก็คือว่าอยู่ๆราคานะคะ ชุดนี้ เราจะเห็นว่าราคายังไม่ผ่านเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าราคาชุดนี้นะคะ ที่เขาปรับตัวลงมาปึ๊บปึ๊บใช่ไหมชุดนี้ย่อไม่หลุดนะคะ มีโอกาสที่อาจจะดันตัวกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ โดยที่ถ้าดันตัวกลับขึ้นไป เราก็จะต้องมาดูในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ว่าราคาชุดนี้ตอนดันกลับขึ้นมาเนี่ยจะผ่านแนวต้านของสี่ชั่วโมงไปได้หรือเปล่า ถ้าผ่านไปไม่ได้นะคะ ก็ยังคงเป็นภาพ sideway ของสี่ชั่วโมงอยู่นั่นเองนะคะอ่ะภาพมุมมองวันนี้มีได้ประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่ากราฟเนี่ยอยู่ในก้อนของการ sideway นะ โดยที่ภาพแรกนะคะ ยังจะให้น้ำหนักของการที่ราคายังมีโอกาสปรับตัวลงมาต่อก่อนได้นะคะ แต่อาจจะต้องแบบทำกำไรกันระยะสั้นๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากราคาอยู่ในก้อนของการ sideway นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าชุดนี้นะคะ ปรับลงมาได้ไม่ผ่านรับนี้เหมือนเดิมอาจจะปรับขึ้นภาพเป็นประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้เท่าที่ดูได้ณตอนนี้ที่กราฟกำลังเคลื่อนที่ให้เราเห็นอยู่นะคะ โดยที่ถ้ากราฟมีการปรับเปลี่ยนเคลื่อนที่แบบใดเราอาจจะต้องปรับมุมมองไปตามรูปแบบของกราฟนั่นเองนะคะอ่ะสรุปนะคะวันนี้กราฟอยู่ในกรอบของการ sideway ของสี่ชั่วโมงนะคะสี่ชั่วโมง แล้วก็เนี่ยถ้าไม่สามารถผ่านรับต้านของเขาได้นะคะ ราคาจะก็จะเกิดการ sideway อยู่ในก้อนก้อนนี้เราสามารถเก็บเทรดในระยะสั้นๆได้นั่นเองนะคะ มุมมองวันนี้มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพจสี่สหายของเราก็จะมาไลฟ์นะคะไลฟ์สดกันทุกๆวันพุธนะคะ ตอนประมาณ เก้าโมง เพื่อนๆคนไหนเอ่อเรียกว่าชอบในการวางแผนของเรานะคะ รวมไปถึงการแชร์ความรู้ดีๆเนี่ยวันพุธนะคะ ประมาณ เก้าโมงมาเจอกันที่หน้าไลฟ์ของเพจสี่สหายของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ